สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุมภ์ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะในเดือนกันยายนนี้ ก่อนอื่นนะคะแม่หมอขอเวลาสักครู่เดียวนะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความหอมนะ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมมหาเสน่ห์นะคะ กลิ่นกุหลาบค่ะนะคะ ในขวดนะคะ มนตราในดวงใจค่ะ มีทั้ง กุหลาบแดง กุหลาบขาวชมพู แล้วก็ยังมีกลิ่นอื่นๆนะคะ กลิ่นมะลิชาขาว แล้วก็ ไม้กฤษณา เป็นความหอมที่ระดับพรีเมียมที่ คุณไม่เคย แม่หมอเชื่อนะคะว่าความหอมนี้นะคะ เป็นความหอมที่ the best มาก แล้วก็พรีเมียมมากๆ ในราคาที่คุณจับต้องได้นะคะ ใครที่สนใจน้ำหอมของแม่หมอนะ รายละเอียดแม่หมอจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆชาวกุมภ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขอเช็คพลังงานของคุณจากไพ่ Oracle ก่อนนะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ โอ้โห สดใสจังเลย โอ้โห เสน่ห์ เสน่ห์ เสน่ห์ล้นเหลือนะคะ คุณอาจจะได้มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นในชีวิตนะ หรือคุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะ ความรักที่สดใสสดใสกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณอยู่ก็เป็นไปได้ หรือคุณอาจจะ มีความฝันนะคะ มีความฝันหรือความรักที่กลับเข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ มีจิตวิญญาณที่กระชุ่มกระชวยแบบมีออร่า มีแบบสดใสนะคะ ในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้ เหมือนกลับมาเป็นเด็ก 18 อีกครั้ง innocent น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ puppy love อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ จริงๆ คือต้องบอกว่า บางครั้งอาจจะไม่ใช่รักแรก แต่ความรู้สึกก็เหมือนแรกรักอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ย energy ของคุณโอ้โห แบบ เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะ ดึงดูดคนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เยอะแยะมากมายไปหมด แต่คุณก็เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องมั่นใจว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่ดี เป็นคนที่แบบจะ เข้ากับคุณได้ ให้เกียรติคุณ รักคุณ แม่หมอรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังหัวใจเบิกบานอยู่แต่ คุณเลือกแล้วหรือยังแค่นั้นเอง คุณอาจจะยังไม่ได้เลือกเขาคนนั้นก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้หัวใจเบิกบานแน่นอน เอาเป็นว่าคุณเปรียบเสมือนดอกไม้ที่งดงาม มีความหอมกรุ่นนะ ในวัยหนุ่ม ในวัยสาว หรือในวัยไหนก็ได้ แต่ออร่าของคุณนั้น คือไม่ว่าจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็เขาเรียกว่าเนื้อหอมกันเลยทีเดียวที่ดึงดูดนะคะ เหล่าบรรดาผีเสื้อเล็กผีเสื้อน้อยนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วใครล่ะจะได้กุมหัวใจคุณนั่นเองอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะจะเป็นอย่างไร ส่วนใครที่เข้ามารับฟังนะคะ พลังงานที่ยังไม่ตรงกับคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้ไพ่กำลังจะบอกคนที่ energy นี้นะคะ เพราะว่าอย่างสมมติว่าอะคุณเองอาจจะไม่ตรงพลังงานไม่ตรง เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนั่นเองค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบ เคยเป็นแบบไหนก็ยังคงเป็นแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้น แต่ถ้าใครอยากจะเช็คส่วนตัวก็รายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ โอเค เดือนกันยายนสำหรับ ชาวกุมที่เสน่ห์ล้นเหลือ แล้วก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเลือกใครดีเนาะ หัวใจชุ่มฉ่ำจังเลยในตอนนี้นะคะ The Fool ค่ะ The Fool อัศวินถือถ้วย The Moon นะคะ อาจจะมีชาวราศีมีนปรากฏอยู่ใน ตัวเลือกของคุณก็ได้นะ 8 ดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบ โอ้โห คุณแบบเป๊ะมากเลย คือต้องบอกอย่างนี้นะ คุณเป๊ะมาก คือหัวใจของคุณเนี่ยชุ่มฉ่ำจริง สดชื่นจริง สดใสจริง เหมือนกับ โอ้ เหมือนกับมันแบบ มันมีความออร่ามากเลยอะค่ะ แต่ว่า ไพ่ The Fool เนี่ย ออกมาบอกว่าการที่คุณจะมองใครสักคนหนึ่งร่วมทางกับคุณหรือว่าใช้ชีวิตกับคุณจริงๆเนี่ย คุณจริงจังมากเลยนะ บางครั้งเนี่ยมันเกิดความกลัวได้ในใจลึกๆนะ เกิดความกลัว บางทีช่วงนี้ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะแต่ คุณรักตัวของคุณเองมากที่สุด นะคะ รักตัวเองมาก จนบางทีเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะเลือกใครเลย เพราะว่ายังอยากที่จะอยู่คนเดียวหรือบางทีเนี่ยกลัวว่า เอ๊ะ ข้างหน้านี้มันจะเป็นยังไง มันมีความกลัวเกิดขึ้นก่อน คือบางทีเนี่ยมันเป็นในเรื่องของผลลัพธ์ บางครั้งคุณอาจจะมีอดีตที่เจ็บปวดมาก็ได้นะคะ ต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะเดินเคียงข้างไปกับคุณตลอดไปหรือเป็นคู่ชีวิต ในเมื่อเลือกแล้วขอแบบเลือกครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็อยู่กันไปตลอดชีวิตได้ไหม บางครั้งความรู้สึกของคุณเนี่ย ข้างนอกสุขใส แต่บางทีข้างในเนี่ยมันอาจจะเป็นโพรงก็ได้ เพราะอะไรคะ เพราะคำว่า The Moon เนี่ยมันเหมือนมีความรู้สึกวิตกกังวล กับอดีตที่ผ่านมาเป็น8ดาบ รู้สึกเหมือนเคยผิดหวังความรักมาแล้วกว่าจะสดใสได้กว่าจะกลับมาทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขได้อยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ มันกว่าจะผ่านมันมาได้นะมันผ่านความเจ็บปวดผ่านความเศร้า นะคะ บางครั้งเนี่ยถึงขนาดเป็นซึมเศร้าหรือเป็นแพนิค พอไปนึกถึงสถานการณ์เดิมๆหรือพอจะมีใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยจิตใจข้างในเนี่ยมันเกิดความรู้สึกกลัวมากมายรุนแรงได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น energy ของคุณเนี่ยการแสดงออกของคุณเนี่ยมันเหมือนคุณเนี่ยอยากจะ ล้างแค้นไหม อยากจะให้คนเนี่ยเข้ามาหลงรักโปรยเสน่ห์อะไรแบบนี้ค่ะแต่เข้มแข็งมากๆเลยคือฉันจะทำให้บางทีมันเป็นความแค้นฝังใจนะฉันจะทำให้คนที่เข้ามาเนี่ย รู้สึกเจ็บปวดบ้างแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ความตั้งใจหรอกอาจจะเป็นเพราะคุณรักตัวเองมากกว่านะคะราชินีถือดาบเนี่ยคุณรักตัวเองมากกว่าแล้วคุณอยากจะให้คนที่อยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆเนี่ยพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่า สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยเห็นคุณค่าหรือชนะใจคุณได้ไหมเขารักคุณจริงไหมเขาให้เกียรติคุณจริงไหมเขาพยายามเพื่อคุณมากขนาดไหนคุณอาจจะกำลังทดสอบพวกเขาเหล่านั้นอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเช่นนั้นไปดูกันนะคะ คุณสามารถไว้วางใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ไหมและเขาเป็นใครนะคะดู guideline นะดูเป็น guideline เป็นแนวทางให้คุณค่ะ ได้นะธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเขาเป็นชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนได้ไหมเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะอัศวินถือถ้วยธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนคนนี้แหละจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคือถ้าเขาได้เลือกคุณหรือคุณได้เลือกเขาแล้วนะคนนี้จะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไปเพราะนี่คือหนึ่งถ้วยสำหรับคุณ ความสุข ความหวังความสดชื่นความอุดมสมบูรณ์นะคะความชุ่มฉ่ำในชีวิตของคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยชุ่มฉ่ำในชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง อย่าได้กลัวนะคะ ถ้าเปรียบเสมือน คำพูดเปรียบเลยก็เหมือนอย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายก็อย่าได้กลัวค่ะเพราะว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เลือกใครสักคนหนึ่งจริงๆอย่าไปนึกถึงอดีตเลยเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคทำให้คุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ที่ดีงามนั่นเองนะคะการปกป้องตัวเองหรือเห็นคุณค่าในตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ตอนนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งแล้วนะ หนึ่งถ้วยสำหรับคุณนะคะ เป็นความรักที่ดีงามให้กับคุณค่ะ คนนี้ แล้วแม่หมอรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณสักนิดนึง เนาะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณสักนิดนึงไฮโรแฟนถ้าไม่น้อยกว่าคุณนะเอาจริงๆถ้าไม่น้อยกว่าคุณนะก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าคุณไปเลยก็ได้นะคะไฮโรแฟนเนี่ยเป็นชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภหรืออาจจะเป็นชาวราศีมีน หรือธาตุน้ำนี่แหละนะคะธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนนี่แหละ คือพฤษภคนนี้เนี่ยคนที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้แบบได้เจอคือเขาเรียกว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีเลยนะไพ่ไฮโรแฟนเนี่ยเขาเป็นคนดีค่ะเป็นคนดี มีความคิดเป็นแบบผู้ใหญ่ที่ทรงคุณค่า เป็นคนที่มีความรู้นะคะ ระดับครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นหมอ อาจจะเป็น นักวิเคราะห์ นักจิตวิทยา แล้วอาจจะเข้าใจในความรู้สึกของคุณมากๆ อาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่เข้ามาเยียวยาความรู้สึกของคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าถึงจะอายุสมมติถ้าเขาอายุมากกว่าคุณนะ อยู่ในวัยแบบเกษียณ สมมตินะ อยู่ในวัยเกษียณ แต่เขาแข็งแรงแล้วคุณเห็นเต่าไหม เขาแข็งแรงนะ เป็นคนที่แข็งแรง เป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่อายุยืนมากๆ ถ้าสมมติว่าเขาต่างวัยกับคุณเนี่ยอะสัก 20 ปี อันนี้ไม่หมอสมมตินะ แต่ ไม่ใช่ปัญหานะคะ ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย จะอยู่กับคุณไปอีกนานเลย แล้วเป็นคนที่ดีมากๆด้วย เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ในชีวิตของเขาแล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยในชีวิต เขาจะรักเขาจะซื่อสัตย์กับคุณนะคะ แม่หมอยืนยันในความดีเลยหนึ่งถ้วยกับไฮโรแฟนขึ้นมาเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องกลัวนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบ เขาถ้าคุณสังเกตอะแล้วคุณก็ถามว่าอะแล้วจะรู้ได้ยังไง ประมาณนี้นะแล้วจะรู้ได้ยังไง ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเป็นใคร เพราะว่าโอ้ตอนนี้มีคนเข้ามารุมจีบฉันเนี่ยเยอะเหลือเกิน ให้คุณสังเกตการ action จากคนคนนี้นะคะ คือคนคนนี้เขาจะ ชัดเจนกับคุณมากๆ ในเรื่องของการเข้ามาจีบคุณ เขาอาจจะดูบุก เขาอาจจะดูลุย เขาอาจจะดูแบบเหมือนกับ เธอ ความรู้สึกของฉันเนี่ยเป็นแบบนี้ คือคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมา เข้าหาคุณแบบตรงไปตรงมา อาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวก็ได้ โอ้ยคนนี้มาแบบไหนเนี่ยทำไมลุยจัง ทำไมแบบโอ้โหมันมุทะลุแบบนี้นะ เข้าถึงคุณแบบจู่โจมอะไรอย่างเงี้ย จู่โจม คือเขามีความชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ ชาวกุม เขาคนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะแม่หมอขอเปรียบเทียบเขานะคะ เป็นอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ ที่แบบ เทวดานะคะ มีปีกนำทางเนี่ยมาให้คุณเลย มันคือมีพลังงานของความเป็นเด็กและมีความเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ อยู่ในคนคนเดียวกัน ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณ แต่เขาจะมีความเป็นเด็ก ความสดใสน่ารักที่สามารถเข้ากันกับคุณได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สามารถที่จะเข้าใจคุณ เข้ากันกับคุณได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าการที่คุณกับเขาได้เจอกันเนี่ยนำพามาซึ่ง เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองจริงๆอ่ะ ดีค่ะ เลือกเถอะ นะคะ เลือกความรักให้กับตัวเองแล้ว อย่ามัว เครียด นะคะ คือแม่หมอรู้สึกว่าเวลาที่คุณเนี่ยคือข้างในคือข้างนอกของคุณเนี่ยดูสดใสนะแต่ในใจของคุณเนี่ยคุณมีความกลัวความรักมากๆแต่ก็ควรที่จะเริ่มต้นใหม่ควรที่จะปล่อยวางนะคะควรที่จะปล่อยวางควรที่จะแบบว่า ลืมมันไปเถอะอดีตก็คืออดีตมันไม่มีใครเหมือนกันเลวร้ายได้ขนาดนั้นทุกๆคนหรอกคุณไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวขนาดนั้นนะคะแต่แม่หมอเข้าใจบางทีคนที่แบบเคยสมมติว่าเคยผ่านชีวิตรักมานะแบบว่า เจ็บปวดอะ แล้วพอนึกถึงใครสักคนหนึ่งถ้าจะต้องเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆขึ้นมาอีกเนี่ยมันเหมือนอยากจะความกลัวเนี่ยมันเหมือนอยู่ในซอกเล็กๆแล้วเกิดอาการกลัวแบบนั้นอะมันเหมือนเป็นแพนิคเลยแม่หมอเข้าใจนะแต่อยากให้คุณเยียวยาหรือให้ลองเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาเยียวยาความรู้สึกของคุณคุณอาจจะหายจากอาการหวาดกลัวนี้ได้บางครั้งที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอคนที่แบบร้ายกาจกับคุณมากๆคอยแบบพูดให้คุณ toxic คอยแบบเหมือนกับ อย่างนั้นอย่างนี้แบบไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณทำให้คุณมองชีวิตตัวเองเนี่ยเลวร้ายมากๆเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตรงจุดนี้เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าใครคนนั้นกำลังทำให้คุณเบิกบานใจอยู่นะคะที่สุดในตอนนี้นะ คุณสามารถเลือกคนคนนี้ได้เลยนะคะจะเป็นความรักที่ดีให้กับคุณค่ะใต้สำรับของแม่หมอนะคะ เป็น6ไม้เท้า ชัยชนะและความสำเร็จ คุณจะได้แต่งงานนะคะจะมีคนมาเฉลิมฉลองยินดีกับคุณคุณจะได้เจอคนที่แบบ เขาจะเป็นราชสีห์ที่จะให้คุณเนี่ย ขี่อยู่บนหลังเขาให้เกียรติคุณยกย่องคุณยอมคุณทุกอย่างนะคะรักแล้วก็เข้าใจคุณให้คุณมีความสุขในชีวิต การแต่งงานการเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะชาวกุมแม่หมอก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะจะมีคนเข้ามารักษาบาดแผลในใจลึกๆของคุณค่ะ โอเคก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปและใครที่สนใจนะคะน้ำหอมมหาเสน่ห์หอมหอมของแม่หมอนะคะรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปเช่นกันนะคะและเราก็จะไปต่อพลังงานคนโสดกันค่ะ สวัสดีค่ะชาวโสดนะคะชาวโสดพลังงานชาวโสดเป็นยังไงบ้างล่ะชาวกุมคนโสดนะคะแม่หมอขอเช็คพลังงานคุณหน่อยในเดือนกันยายนนี้ ยังไงยังไงคนโสดนะคะ คนโสดได้ไพ่9เหรียญนะคะ ว้าวคุณเป็นคนโสดที่มีความสุขมากเลย The World ค่ะชีวิตโสดอิสระมีความสุขอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำการเงินการทองหน้าที่การงานดีบางทีคุณอาจจะโดดเด่นโลดแล่นอยู่ในต่างประเทศเดินทางไปมาต่างประเทศหน้าที่การงานเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลโอ้ชีวิตนี้ทำไมมัน การเรียนรู้หรือความอิสระในชีวิตของคุณนั้นนะคะทำให้คุณมีความสุขมากมาย คุณไม่ได้กังวลกับความโสดของคุณหรอกเนาะ แต่การที่คุณเข้ามาฟังคุณก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะคุณจะเป็นยังไงคะชีวิตคุณดวงของคุณอะประมาณนี้เนาะ ไพ่พระฤาษี โลกส่วนตัวสูงมากแล้วก็มีความสุขอยู่กับความสันโดษ แล้วก็รู้ว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ เนาะไม่ได้กังวลอะไร 8ถ้วย คือคนโสดเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า คุณเคยผิดหวังมาแล้วเรียบร้อย เคยแต่งงานเคยมีชีวิตครอบครัวหรือเคยมีความรักมาแล้วแล้วก็หันหลังให้กับความรักไปแล้วเรียบร้อยจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆ คุณไม่ได้โฟกัสแน่นอนคุณไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือ เป้าหมายในชีวิตของคุณแล้วการเดินทางคนเดียว โดยลำพังนี่แหละคือความสุขที่สุดในชีวิตของคุณมีเงินมีทองมีความสุขมีทุกอย่างความรัก บางครั้งเงียบเหงาก็ไปหาสถานที่บันเทิงรื่นเริงบันเทิงใจอะไรก็ว่ากันไปเนาะคนโสดเนาะคุณก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะคุณโสดใช่ไหมKing of Cups คุณเป็นคนที่ เซนซิทีฟ นะชาวกุมคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟคุณเป็นคนที่น่ารักแล้วคุณเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็ใจดีมากๆเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าที่ผ่านมาคุณได้เคยรักใครสักคนหนึ่งแม่หมอเชื่อนะคะว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้วคุณเสียสละคุณอบอุ่นแต่บางครั้งความดีก็ ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คนคนหนึ่งรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเราได้ความรักมันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างถูกไหมคะเขาถึงแบบว่าบางครั้งความดีก็แพ้ความถูกใจแพ้อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถจะเปรียบเปรยได้ถามว่าถูกหรือผิด เราไม่สามารถที่จะไปบอกหรอกได้นะคะบอกได้หรอกนะคะว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิดเพราะว่าบางครั้งความรู้สึก มันไม่สามารถจะห้ามได้นั่นเองเนาะแม่หมอไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะแต่ว่าคุณเป็นคนโสดที่น่ารักมากๆและสามไม้เท้านะคะคุณโฟกัส ไปข้างหน้าของคุณในอนาคตของคุณคุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะวางแผนชีวิตของคุณอย่างไรในระยะยาวๆเลยคุณอาจจะเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวหรืออาจจะมี สัตว์นะคะสัตว์น้องๆที่แบบน่ารักนะเป็นนกเป็นอะไรก็ได้นะเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วนะคนโสด ไพ่ของคุณได้ The Hangman นะคะ โอ้ บางครั้งคุณก็รู้สึกเงียบเหงานะเอาจริงๆ <laughs> แต่ก็ต้องยอมรับนะบางครั้งคุณก็รู้สึกเงียบเหงาการที่อยู่คนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ทรมานบางครั้งบางโอกาสบางเวลานะคะสมมติว่าคุณไปที่ไหนสักที่นึงที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมันเงียบจนเกินไปสันโดษจนเกินไปเนี่ยบางทีคุณก็คิดนะว่าเฮ้ยถ้ามีใครสักคนมานั่งพูดคุยด้วยอะไรด้วยหรือเข้าใจชีวิตคุณจริงๆหรือว่าเป็นคนที่แบบ คิด หรือมี mindset เหมือนกันไปในทางเดียวกันก็คงจะดีสิบางครั้งคุณแวบๆเข้ามานะไม่อย่างนั้นคุณโสดคุณคงไม่มาฟังคลิปนี้จริงไหม บางครั้งก็แวบๆขึ้นมาสมมติว่าคุณไปเที่ยวป่าอันนี้ดู energy ของคุณบางทีคุณท่องป่าเที่ยวป่านะเที่ยวธรรมชาติแบบนี้ถ้ามีใครสักคนหนึ่งชอบแบบคุณนะคะ มี mindset เหมือนกันทัศนคติเหมือนกันกระนุ้งกระหนิงกันสัก นะก็ดีก็ดี ก็ดีแหละ แต่ก็ยังคงตัดสินใจที่จะบินเดี่ยว ไม่ว่าจะทุกข์ทรมานสักแค่ไหนบางครั้งนะคะแต่ไอ้ความทุกข์ทรมานเนี้ยมันไม่ใช่24ชั่วโมงของคุณไงมันอาจจะเป็นแค่ บางช่วงเวลาที่แวบเข้ามาถึงพลังงานของความเงียบเหงาแต่สุดท้ายแล้วตัดสินใจบินเดี่ยวดีกว่าเนาะง่ายดีชีวิตจะมีใครล่ะ จะมีใครล่ะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้เกิดความโชคดีคือคุณคิดนะว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่เหมือนคุณนะที่เหมือนคุณเข้ากันกับคุณได้ แล้วก็ เหมือนกับมีเป้าหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเป้าหมายเหมือนกันคือคุณมองว่าคงจะยากแหละที่จะได้เจอคนคนนั้นอาจจะเป็นความคิดของคุณก็ได้นะหรือบางทีถ้าคุณได้เจอคนคนนั้นก็เอาเป็นว่า ถือว่าโชคดีก็แล้วกันจะเจอหรือไม่เจอก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าจะเจอใครสักคนหนึ่งขอเป็นคนที่ใช่ในชีวิตเลยได้ไหมขอเป็นหนึ่งเดียวที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ไหมบางครั้งคุณก็ยังคิดแบบนั้นอยู่คือ ไม่ได้คิดว่าจะตัวเองจะสันโดษตลอดไปหรอกอะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ไพ่ Judgment แล้วแต่โชคชะตาจะจัดสรรให้แต่ ไม่ใช่ว่าคุณจะตามใจโชคชะตาทั้งหมดนะ คือคำว่าอะแล้วแต่โชคชะตาจะจัดให้ก็แล้วกันแต่ในใจของคุณเนี่ยก็โชคชะตาจะจัดให้คุณเนี่ยคุณจะต้อง manifest ออกไปนะคะว่า คุณต้องการแบบไหน ถ้าจักรวาลเนี่ยหรือโชคชะตาของคุณเนี่ย รู้ความต้องการของคุณว่าคุณอยากจะได้ความรักแบบไหนคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตของคุณก็ขอให้ท่านได้รับรู้แล้วถ้าคุณมีหรือถ้าใครบางคนที่เกิดมาเพื่อคุณแล้วเมื่อถึงเวลาที่จะได้เจอหรือแบบว่าถึงเวลาแล้วที่จะได้เจอคนคนนี้ก็ได้โปรดประทานคนคนนั้นน่ะมาให้คุณเถอะโชคชะตามันเป็นแบบนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ไว้วางใจโชคชะตาเนี่ย 100% เพราะคุณเคยไว้วางใจโชคชะตาแล้วแล้วคุณก็ผิดหวังไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณขอกำหนดมันได้ไหม นะคะ ขอกำหนดเองเลยว่าคุณต้องการเจอคนแบบนี้ ถ้าไม่ได้เจอก็ขออยู่แบบสันโดษโดดเดี่ยวไปอย่างนี้แหละไม่เป็นไร แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอคนคนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีนะคะ ประมาณนี้ ขอขยายไพ่ให้คุณ5ใบนะคะ ในเดือน กันยายน ขอขยายไพ่ให้คุณ5ใบนะคะ อ่ะ จะได้มีใครไหมไหนดูสิ ราชาถือดาบ ลุ้นนะ 1ไม้เท้า เด็กถือถ้วย ชาลิออตนะคะ แล้วก็2ไม้เท้า ถามว่า จะได้เจอนะ แต่สุดท้ายแล้วก็ เหมือนกับว่าก็เป็นการตัดสินใจ ด้วยตัวของคุณเอง ใต้สำรับของเราเป็นเดอะซันนะคนโสด จริง ทีนี้ขอทายว่าคุณจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่า ที่อาจจะเข้ามาปลุก ฤาษีเช่นคุณฤาษีคือคนที่สันโดษแปดถ้วยคือคนที่หันหลังให้กับความรัก แล้วก็อาจจะ รู้สึกว่ากำลังฉายเดี่ยว แต่คุณจะได้เจอคนที่เป็น Ace of Pentacles นั่นก็คือ1เหรียญที่คุณบอกกับจักรวาลว่า คนนั้นแหละที่คุณตามหานะคะ จะเข้ามาปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นมา บางทีอาจจะเป็นจิตวิญญาณที่สงบนิ่งไปแล้ว ในเรื่องของความรักใช่ไหมมันดูแข็งอะมันดูแข็งมันดูแบบ ไม่ได้อินกับความรักสักเท่าไหร่ เนาะดูคุณเย็นชาความรักมากๆ แต่คุณจะแพ้ทางคนคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ เขาจะเป็นคนที่น่ารัก สดใส เป็นคนที่จะเข้ามาปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ฟื้นคืนชีพ แล้วก็มีชีวิตชีวา ได้ลุกขึ้นใหม่ เหมือนนกฟีนิกซ์ที่ฟื้นจากความตายนะคะ แล้วก็บิน แล้วก็แบบมีไฟที่ลุกโชน เขาคนนี้เป็นชาวธาตุน้ำ พิจิกกรกฎมีนเนี่ยหรืออาจจะเป็นราศีกรกฎเลยก็ได้นะคะ หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้กระชุ่มกระชวย คุณจะได้เจอเขาคนนี้จากการเดินทาง และเขาคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ ทางไกลจากคุณมากๆ ไกลเลยแหละ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาหรืออยู่คนละซีกโลกกับคุณเลย เดี๋ยวคุณจะได้เจอ เพราะชีวิตของคุณน่ะ ถ้าใครที่เดินทางบ่อยๆ หรือในเดือนกันยายนเนี่ย คุณมีแนวโน้มที่จะได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดน หรือคุณเองอาจจะอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าคุณก็อาจจะได้เจอคนไกลนั่นเองนะคะ เพราะว่าไพ่เดอะซันเนี่ยออกมาบอกว่า คุณจะมีความสุขในชีวิต คุณจะได้เจอความหวัง คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ จากจักรวาล จากโชคชะตาของคุณเนี่ย Judgment เนี่ย ที่ส่งเนื้อคู่เนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ มันคือความสดใส มันคือความสุข มันคือชีวิตใหม่ของคุณเลย ถ้าเกี่ยวกับความรักนะคนโสด แม่หมอก็ยินดีกับคุณด้วย สุดท้ายแล้วเมื่อคุณได้เจอแล้วเนี่ย คุณเองก็ต้องพัฒนาความสัมพันธ์หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ คือจริงๆก็อยากจะเปิดไพ่ว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงอ่ะงั้นขอ3ใบก็แล้วกันนะคะไม่อยากทิ้งคุณไว้กลางทางนะคะ <laughs> ชาวโสดอ่ะไม่อยากทิ้งคุณไว้กลางทางขอ3ใบสิ กับ พลังงานความรักของคุณที่กำลังจะเข้ามาปลุกจิตวิญญาณของคุณนะคะ คนไกลคนนี้ เดี๋ยวจะทิ้งคุณไว้กลางทางอีก <laughs> อ่ะเป็นยังไงบ้างสเตรงคุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีสิงห์นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีคู่ที่คู่ควรกับคุณเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณมากๆนะเข้ามาในชีวิตของคุณเลยแหละคุณจะได้เจอกับราชเสือ <laughs> ไม่ใช่ราชสีห์นะราชเสือโคร่งที่แบบว่าเหมาะสมกับคุณ เป็นเขาเรียกว่าเจออะไรในป่าใหญ่นะเจอแบบของดีอะเจอแบบของล้ำค่าในป่าใหญ่ ประมาณนั้นเลยนะคะจริง เกิดมาเพื่อคุณ เพื่อคุณเลย ได้ไพ่เด็กถือดาบคุณจะได้เจอคนที่กวนประสาทคุณ <laughs> เขาอาจจะเป็นคนนิสัยที่แบบบางทีน่ารักเอาแต่ใจทำมาป่วนให้คือมาป่วนคนเย็นชาอย่างคุณอะให้มีชีวิตให้มีจิตวิญญาณขึ้นแค่นั้นเองคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยการที่มีเขามาป่วนในชีวิตเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะแล้ววันหนึ่งถ้าคุณไม่มีเขานะคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณขาดอะไรไปในขณะที่ความรู้สึกของคุณอ่ะคุณก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีใครตอนนี้แต่ถ้าคุณมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตปุ๊บ แล้วถ้าคุณขาดเขาไปนะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยู่เหมือนเดิมไม่ได้อะอะไรประมาณนั้นนะคะคนโสดอะไม่อยากทิ้งคุณไว้กลางทางเปิดให้คุณ3ใบสุดท้ายแล้วนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณอะ จะตัดสินใจยังไง คุณจะยินดีต้อนรับเขาเข้ามาในชีวิตของคุณไหมหรือคุณ จะ ไม่ต้อนรับใครทั้งนั้นเจอใครก็ฉันก็ไม่เอาละฉันหันหลังดีกว่าฉันเดินเดี่ยวฉันฉายเดี่ยวดีกว่าฉันสนุกกับการท่องโลกฉันหาเงินได้ฉันเปย์ตัวเองดีกว่าก็ขึ้นอยู่กับคุณ แต่คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีแน่นอนนะคะคุณจะ ต้อนรับเขาไหมแล้วแต่คุณตัดสินใจโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้ใครจะกด Super Thanks ให้ก็ได้แม่หมอก็ยินดีนะคะและสำหรับใครที่ชื่นชอบความหอมนะคะน้ำหอมมหาเสน่ห์ของแม่หมอนะคะนี่เลยนะคะรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะหอมละมุนค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ